สวัสดีครับพี่
เฮ้ยสวัสดีน้องสวัสดี
มาสมัครเข้าอู่อ่ะพี่
มาแล้วไม่ใช่ เข้ามาแล้วนี่เข้ามาแล้วนี่
เอาผมยังไม่ได้เข้าครับพี่
ก็นั่งอยู่ในเข้าแล้ว
อ๋อเข้าประตูมา
เออเข้าแล้ว
เข้าประตู
นี่อาหารญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วจบยังอะไรโอ้ยจบมาหลายปีแล้วดิ
พี่จบยัง หมายถึงว่าเรียนจบเหรอ พี่ถนัดเชื่อมมาก
ไม่กินหวานปกติ
ไม่กินหวาน
นี่มะม่วงเปรี้ยว
อ๋อ มะม่วงของลุกอย่างผมเนี่ยพอจะเข้าที่ทำงานพี่ได้ไหมอะไรเงี้ย
อุ้ยไม่ได้หรอกใส่สูทมาทำงานไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เออ
รับไหมครับ แล้วมึงคุยทำไม
เต็ม
หมดแล้ว
เขา
อ๋อเจ้าของอู่อ่ะพี่ รับผมอ่ะ เดี๋ยวผมไว้มาสมัครอีกรอบก็ได้พี่เจ้าของวะ
กูนั่งอยู่นี่
เอ้า
พักเบรกเนี่ยกูนั่งกินมะม่วง
อันนี้คุยมาตั้งแต่ไม่ใช่เจ้าของเหรอ
มึงไม่ถามกูก่อนล่ะมึงเดินเข้ามาไหว้พี่เข้าได้ไหม
โอ้โห